สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มีสามตัว นะฮะเป็นสามตัวเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ เป็นวัวเลือดร้อย นะฮะ เป็นวัวเลือดร้อยมีใบเพชรแล้วหนึ่งตัว อีกสองตัวยังไม่ได้ส่งจดนะครับ ถ้าพี่น้องตกลงซื้อ เราจดให้แล้วก็ เป็นชื่อ ท่านเลย นะครับ อ่า breeder เป็นชื่อเจ้าของ owner เป็นชื่อพี่ได้เลย นะครับอันนี้ไม่งงนะอ่าไม่งงนะครับผม อ่าเห็นในกล้องมีสามมีสี่ตัว ตัวสีขาวตัวเล็ก ติดมัดจำแล้วนะครับตัวสีขาวตัวเล็กติดมัดจำแล้วแล้วก็เหลือ ที่จะขายวันนี้คือสามตัวนะครับเป็นตัวใหญ่สามตัวเลยนะฮะ พี่น้องครับวัวอยู่ที่ ตำบล ห้วยใหญ่นะครับ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นตรงหน้าจอให้ได้เลยนะครับ พี่น้องครับ สามตัวนี้นะฮะมีประวัติชัดเจนยืนยันว่าเป็นเลือดร้อยแต่เป็นเลือดร้อยเกรดรองลงมาหน่อยอันนี้เรียนตามตรงแล้วก็ที่สำคัญ น้ำเลี้ยงไม่ค่อยจะพอแล้วครับวันนี้บอกโละบอกขายยกไปเลยนะครับสามตัวนี้นะ ยกเว้นตัวสีเทาตัวเล็กนะครับติดจองแล้วนะฮะ ส่วนสามตัวนี้เนี่ยพี่น้องครับ วันนี้ เหมากันไปเลยครับผม สามตัว หนึ่งแสนบาทครับผม หนึ่งแสนบาทเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มหนึ่งแสนบาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นะฮะ เป็นวัวเลือดร้อยพี่น้องครับมีประวัติชัดเจน ท้าตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เลยนะครับเอาละครับ ก็พูดจาภาษาวัวชัดเจนอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ชัดเจนจะไม่ออกสื่อโดยเด็ดขาดนะฮะเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียชื่อเสียงนะครับเดี๋ยวเสียประวัติการทำ คลิปนะฮะเพราะฉะนั้นไว้ใจได้นะครับแต่ว่าเป็นเลือดร้อยเกรดรองนะฮะอันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องดูตัวแรกตัวที่มีใบเพชรก่อนเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับผมให้ดูตัวแรกก่อนนะฮะ ตัวแรกตัวนี้มีใบเพชรนะครับใบเพชรผมขึ้นให้ตรงหน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้ สถานะคือมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวสีขาวนั่นแหละครับลูกของเขาแต่ว่าติดมัดจำแล้วนะครับ ตอนนี้ของตัวเขาเองเนี่ยผสมไปแล้วนะครับผสมกับพ่อพันธุ์เลือดร้อยคุมฝูงไม่แน่ใจว่าท้องหรือยังอันนี้ไม่ได้รับประกันนะครับชัดเจนนะไม่ได้รับประกันครับผม ส่วนสูงมีหนึ่งร้อยสี่สิบครับผม นะฮะส่วนสูงมีหนึ่งร้อยสี่สิบ วัวเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนเก้า สองพันสิบเก้า อายุประมาณสี่ปีนะครับพ่อของเขาคือ วี แปด สามสี่ห้าทับเจ็ด นะครับสายบนก็เป็น วี แปด เหมือนกันนะครับส่วนแม่เนี่ยก็คือ เอ็น เค สี่สาม นะฮะตัวหัวโล้นเนี่ยนะครับตัวที่ทำเขาแล้วนะฮะ อ่า ตำหนิไม่มีครับตำหนิไม่มี นะครับ นิดเดียวก็คือวัวอาจจะ ขาดน้ำเลี้ยงไปสักนิดนึงแต่ไม่ถึงกับ โทรม ไม่ถึงกับทรุดนะฮะไม่ถึงกับโทรมไม่ถึงกับทรุดครับผม นี่ฮะ ดูนะครับเป็นวัวโบ๊ทนะครับผมคลิปเนี่ยดำใบหน้านี่สวยเลยพี่น้องแต่เสียดายจริงๆวันนี้ ทางท่านเจ้าของวัว ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องโละออกอะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีหลานคอยช่วยนะครับแต่ว่าตอนนี้หลานได้ย้ายไปทำงานที่อื่นแล้วตัวท่านเองเนี่ยก็ มีงานเยอะนะครับมีธุรกิจ ที่จะต้องทำมีงานที่จะต้องดูแลฉะนั้นวันนี้ก็เลย ไหว้วานให้พูดจาภาษาวัวเนี่ยฮะมาช่วย เปิดราคาให้นะครับโลโก้คือบาร์แล้วก็ J นะครับ number ศูนย์สองนะครับ โลโก้อาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่ามีใบเพชรนะครับตัวนี้นะยืนยันครับผมมีใบเพชร ตรวจได้เลยนะครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะฮะ เอาละครับผมนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับเพศดำคลิปดำเป็นวัวโบ๊ทครับ แต่สีจะอ่อนๆนิดนึงนะครับสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับพี่ นะฮะ แต่ว่าคลิปหูเนี่ยลึกเลยนะครับคลิปดำลึกเลยนะฮะ อ่านี่ครับ ดูนะครับผม สวยครับตัวนี้นะฮะเพิ่มเนื้ออีกสักนิดนึงนะครับบำรุงดีๆรับรองว่า ขายได้หลัก เหยียบแสนพี่น้องแต่วันนี้ราคาถัวเฉลี่ย สามหมื่น พี่น้องครับ สามหมื่น กว่าบาทนะฮะแสนหนึ่งได้สามตัวนะแสนหนึ่งได้สามตัวเอาละครับไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวถัดมาพี่น้องครับตัวนี้ถ้าไล่เรียงตาม number จะเป็นเบอร์ศูนย์หกนะฮะ จะเป็นบาร์ เจ ศูนย์หก พี่น้องครับแต่ว่ายังไม่ได้จดนะครับ ยังไม่ได้จดยังไม่ได้ตีเบอร์ เรียนแบบนี้พี่น้องครับถามว่าวัวโตแล้วจดได้ไหมสามารถจดได้นะครับจดได้ถึงสองปีตัวนี้อายุประมาณหนึ่งปีพี่น้องครับนะฮะอายุประมาณหนึ่งปีส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับผม เป็นแดงโบ๊ทเหมือนกันวัวไม่ได้ทำเขาด้วยพี่น้องนะฮะวัวไม่ได้ทำเขานะครับ เนี่ยฮะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมมองเห็นความสวยแล้วก็ความลึกของเขาอยู่นะครับนะฮะผมมองเห็นว่า เขามีความลึกอยู่ในตัว ขาดน้ำเลี้ยงนิดเดียวนะครับเอาไปปั้นดีๆไปทำดีๆเนี่ย เป็นแม่บล็อกได้เลยนะครับหลายคนอาจจะติดว่า วัวมีเขาไม่เป็นไรพี่น้องครับวัวมีเขาก็ส่งลูกได้ส่งลูกสวยได้นะครับอยู่ที่ว่าท่าน เลี้ยงเขาแบบไหนนั่นเองนะครับทำเขาคงไม่ทันแล้วฮะนะครับทำเขาคงไม่ทันแล้วน้องคงจะเจ็บมากเลยถ้าทำตอนนี้นะไม่แนะนำดีกว่าพี่น้องครับไม่แนะนำดีกว่าแต่วัวเนี่ยยืนยันนะครับเป็นพันธุ์แท้เลือดร้อยนะครับแม่ของเขาคือบาเซต วี แอล เอ็ม เอส Manso นะครับ นะฮะมีประวัตินะครับผมขึ้นใบเพชรแม่ให้ดูเลยนะฮะผมขึ้นใบเพชรแม่ให้ดูเลย แล้วก็พ่อของเขาเนี่ยคือ เดโมโลโจหนึ่งหนึ่งหก นะครับผมขึ้นใบเพชรพ่อให้ดูด้วย นะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบประมาณนะฮะตำหนิไม่มีครับติดอย่างเดียวคือไม่ได้ทำเขาเป็นบาร์มันแดงโบ๊ทด้วยนะครับคลิปเนี่ยดำชัดเจนเลยเพศดำนะฮะใต้เพศก็ดำครับผมนมไม่มีติ่งครับ นะฮะ เป็นวัวอายุหนึ่งปีนะครับประมาณหนึ่งปีนะฮะ เนี่ยครับตัวนี้นะฮะกีบเกือบไม่มีปัญหาครับกีบเท้าไม่มีปัญหา เนี่ยฮะใบหน้าเป็นแบบนี้ครับ อ่าเห็นชัดเจนนะครับผมนี่ฮะ เอาละครับเดี๋ยวไปดู วัวสาวน้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวถัดมาพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็นเลือดร้อยเหมือนกันนะครับ มีประวัติชัดเจนแต่ว่ายังไม่ได้ตีเบอร์ยังไม่ได้ทำเขา น้องอายุประมาณแปดเดือนพี่น้องครับนะฮะส่วนสูงเนี่ยเกือบเกือบร้อยสี่สิบแล้วครับเป็นวัวโครงสร้างดีนะพี่น้องแต่ขาดน้ำเลี้ยงอย่างที่บอกนะครับแต่ขาดน้ำเลี้ยงเป็นบาร์มั่นแดงโบ๊ทนะครับ คือสามตัวเนี่ยโบ๊ททุกตัวเลยนะฮะ นิดเดียวคือขาดอาหารขาดน้ำเลี้ยงอย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้ผมรีวิวแบบไม่เกรงใจเจ้าของวัวเลยนะคือผมเห็นยังไงผมพูดอย่างนั้นพี่น้องครับเชื่อมั่นเชื่อถือ การรีวิวของผมได้เลยนะครับ ส่วนสูงอะดูนะครับ เกือบเกือบพอๆกับตัวใหญ่เลยนะฮะตัวนั้นผมให้หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้ก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบละครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกมีนะฮะ พ่อของเขาแม่ของเขาคือ ที เอฟ หนึ่งแปดเจ็ด นะฮะผมขึ้นใบเพชรให้ดูด้วยนะครับขึ้นใบเพชรให้ดูด้วยส่วนตัวพ่อเนี่ยก็คือ Demo Lojo หนึ่งหนึ่งหกนะครับตัวพ่อเป็นตัวเดียวกันกับตัวเมื่อสักครู่นี้ นะฮะตัวพ่อเป็นตัวเดียวกันเลยนี่ครับดูใกล้ๆนะฮะคลิปดำสนิทเลยนะครับ เป็นวัวโครงสร้างดีพี่น้องเอาไปปั้นหน่อยขุนอีกนิดนึงเนี่ยสวยกิ๊ก นะครับสวยกิ๊กตัวนี้ถ้าทำเขาก็ยังทันอยู่แต่หัว อาจจะไม่สวยแล้วนะครับอันนี้ตามตรงตามประสบการณ์นะตามประสบการณ์เลยครับวัวที่จะทำเขาแล้วสวยเนี่ยต้องทำตั้งแต่ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับ นะฮะจะได้หัวที่สวยแหลมสวยนะครับ อ่าตัวสีเทาไม่เกี่ยวนะครับผมตัวสีเทาไม่เกี่ยวนะครับวันนี้ สามตัวนี้นะฮะ อย่างที่ผมไล่เลียงให้ฟังนะครับ หนึ่งแสนบาทถ้วนพี่น้อง นะหนึ่งแสนบาทถ้วน เอาละครับพี่น้องครับก่อนปิดคลิปนะฮะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อพี่น้องจะได้เข้าใจตรงกันจะได้ไม่งงนะครับผมวัวอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเบอร์โทรติดต่อผมขึ้นค้างให้ตรงหน้าจอ นะครับวันนี้ขายเหมาสามตัวเป็นวัวเลือดร้อยทั้งสามตัวแต่เป็นเลือดร้อยเกรดรองลงมานะครับเป็นเลือดร้อยเกรดรองนะฮะ หนึ่งตัวมีใบเพชรแล้วอายุสี่ปีมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวนี้นะฮะเนี่ยครับ มีใบเพชรมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวตัวที่สองไม่แน่ใจว่าท้องหรือยังอันนี้ไม่รับประกันท้องนะครับแต่ว่าพ่อพันธุ์คุมฝูงทับไปแล้วเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ ส่วนอีกสองตัวนะฮะเป็นวัวสาวนะครับยังไม่เคยมีลูกมาก่อนนี่คือสาวตัวที่หนึ่งอายุหนึ่งปีโดยประมาณนะครับ นะฮะท่านเจ้าของเนี่ยจดไว้หมดทุกอย่างนะครับประวัติจดไว้หมด พ่อแม่มีใบเพชรนะครับถ้าเกิดพี่น้องซื้อตอนนี้นะฮะ เรา ตีเบอร์แล้วก็ส่งจดให้เป็นชื่อท่านเลยนะครับ นะฮะ ชื่อ owner เนี่ยเป็นชื่อท่านได้เลยแต่ breeder ยังเป็นเจ้าของเก่าอยู่นะครับไม่งงนะถ้าใครงงเรื่องของการส่งจด เป็นชื่อใครเป็นชื่อตัวเองได้ตอนไหนเนี่ยโทรมาถามพูดจาภาษาวัวได้เลยอธิบายให้ฟังได้นะครับ ดูนะฮะพี่น้องครับตัวนี้ยืนสวยเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้ผมเล็งเห็นความลึกในตัวของเขานะครับนะฮะแล้วไปโดนอาหารไปโดนปั้นดีๆเนี่ยรับรองพี่น้องครับตัวนี้ สวยเด็ดเลยถึงแม้ว่าจะมีเขาก็ตามนะครับทำเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญ ขายได้ราคาดีกว่านี้แน่นอนนะครับนะฮะตัวสุดท้ายครับผม เป็นวัวสาวอายุแปดเดือนนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกเกือบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบอะครับนะฮะตัวนี้ก็ยังไม่ตีเบอร์ยังไม่ทำเขา สถานะเดียวกันกับตัวเมื่อสักครู่นี้ครับเราจดให้นะฮะเป็นชื่อท่านได้เลยนะครับราคา สามตัวนะครับผม หนึ่งแสนบาทพี่น้องครับ หนึ่งแสนบาทเป็นราคาขายเลยนะฮะ หนึ่งแสนบาทเป็นราคาขายเลยงดต่อรองครับผม ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจ่ายวันที่วัวขึ้นรถนะครับไม่มีการเก็บเงินปลายทางพูดจาภาษาวัว ขายจริงส่งจริงนะครับหลายๆท่าน ต้องขออนุญาตขอบคุณ เอฟ ซี ทางภาคใต้มากๆเลยนะฮะเป็นลูกค้าของช่องพูดจาภาษาวัวเนี่ยเยอะมากโดยเฉพาะทางสามจังหวัดนะครับนะฮะ ยะลานราธิวาสนะครับปัตตานีล่าสุดนี่ก็เพิ่งส่งไปสิบสามตัวแล้วก็ ท่านเจ้าของวัวเนี่ยโอ้ดูแลคนขับรถของผมเนี่ยดีมากนะครับเปิดโรงแรมให้นอนเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ นะฮะ ถึงว่าขั้นว่าขนาดนั้นเลยนะครับ ก็เป็นเคสที่เพิ่งเคยเจอฉะนั้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณออกอากาศเลยนะฮะถ้าท่านดูอยู่ก็ผมขอขอบคุณจากใจเลยนะครับเอาละครับพี่น้องครับ ถ้าชอบ คอนเทนต์แบบนี้ก็แน่นอนครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวสรรหาเสาะหาวัวดีๆวัวราคาถูกมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ